สุขีมันเสมอมันเครือใหม่ความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมี สวีดัสสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันกับช่อง เขยบ้านเชียง Official ครับ หลังจากเรารอคอยมานานครับ อาทิตย์กว่าครับเข้ามาแล้วข้าวโพดเขามาส่งแล้วนะครับ ข้าวโพดใหม่ๆครับผม จากสหรัฐอเมริกาครับผมข้าวโพดนำเข้าอาหารสัตว์ มาแล้วครับ ต่อไปก็จะบ่ได้อดแล้วแกะ แกะอดข้าวโพดอดอาหารมา อาทิตย์กว่าแล้วครับ พี่น้อง ต่อไปเขาก็จะผสมเข้าช่องนี้ครับ หัวอาหารก็มาด้วย นี่ครับผสมเข้ากับหัวอาหาร เขารอถ่าอาทิตย์กว่าอาทิตย์ แต่ว่าเขาก็มีหัวอาหารไก่หัวอาหารไอ้แกะหน่อยครับเขามาให้มันกินแทน จากที่เขาถ่าข้าวโพด วันนี้ก็จะได้กินอิ่มละเพิ่นก็สิบ่ได้ฮ้อง ตอนนี้ฮ้องหลายขาดหิว ก็คือฮ้องกิน ถึงกินหัวอาหารกับกินหญ้าครับว่าอุ่นท้องคือข้าวโพดนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องรีดนมมันเอานมมัน นมก็บ่ค่อยมี นมก็บ่ค่อยหลาย มันก็สิคือคนเวลาอด อดอาหารแบบกินอาหารแบบอุ่นท้องนี่แหละครับ พี่น้อง น่าจะเป็นจั่งซั้นนะ เอาหญ้าให้หลายส่ำใดก็กินเบิดครับ เพราะว่ามันเคยกินสิผลิตนม เบิ่งเห็นเฮามามันก็ตื่นครับ ต่อไปพวกนางๆก็สิได้กินอิ่ม ได้อีกอยู่ดอกประมาณเดือนหนึ่ง เดือนกว่าเดือนกว่าเกือบสองเดือนอยู่ครับ ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดระฆังกระดิ่งติดตาม เขยบ้านเชียงช่องเขยบ้านเชียง Official เนี่ยเด้อครับเด้อพอมีกำลังใจในการถ่ายคลิป พี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายสิ่งดีๆสิ่งที่บ่เคยเห็นให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็ดีใจแล้วครับมื้อนี้ครับข้าวโพดมาแล้วโอ้ยหังคิดน้ำแกะ มื้อใดสิมามื้อใดสิมาอยู่หั่นน่ะ สามมื้อสี่มื้อแล้วก็แล้ว อาทิตย์หนึ่งแล้วก็แล้ว เบิ่งเพิ่นหิวหลาย เดี๋ยวต่อไปก็สิได้กินข้าวโพดละมื้อนี้ สิผสมกินแซ่บๆให้หลายๆ เบิ่ง นี่ครับเหลือตนแต่ซุมมีลูกนี่ล่ะ มันบ่ได้บำรุงลูกมัน เพราะว่าประเทศอิสราเอลนี่เป็นประเทศประเทศการเกษตรอยู่ด้วยครับ แต่ว่ามันขาด ขาดอาหารสัตว์นี่แหละเพราะว่าเขาจะปลูกเป็น เป็นหย่อมเป็นหย่อมบ่หลายนะครับ แล้วฟาร์มมันหลาย มีฟาร์มงัวนมฟาร์มแกะฟาร์มแพะฟาร์มแบ้ ฟาร์มงัวขุนจังซี่เขาก็ต้องซื้อข้าวโพดซื้อ ข้าวโพดบดซื้อหยังให้มันกินครับ พี่น้อง มันก็เลยได้นำเข้าจาก ประเทศสหรัฐถึงราคามันก็ ราคาอาหารสัตว์อยู่นี่ ข้าวโพด ก็สิบ่แพงครับ ก็สิซ้ำๆกันกับบ้านเฮานี่ล่ะ ก็เลยได้นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ก็เลยยากลงเรือมานะครับบัดนี้ เงินสหรัฐขึ้นนะครับบัดนี้ เงินดอลลาร์ขึ้น เงินเชคเกลลงดอลลาร์ขึ้น คันผู้ใดสนใจคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดระฆังให้นะครับ เด้อครับเด้อกดติดตามหม่องระฆังนะครับ กดกระดิ่ง พอเป็นกำลังใจ ให้แอดมินได้ถ่ายคลิปต่อไปครับผม ฝากพี่ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้ำเด้อครับเด้อช่องน้อยๆช่องเขยบ้านเชียง Official คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายอัปเดตให้เบิ่งครับวิธีผสมข้าวโพด สวัสดีครับ